ได้รู้ถึงประโยชน์ของการอ่านประโยชน์กาโป kita ได้สอนลูกว่า อันนี้นะหนังสือเล่มนี้นะให้เราได้รับประโยชน์อะไรมาก
ได้พัฒนาลูกของตัวเองและก็เด็กๆที่โรงเรียนด้วยค่ะ
ได้ความรู้มากมายเลยค่ะ จะไม่คิดเลยว่าจะไปสอนลูกยังไงพอมาถึงนี้แล้วเราก็รู้แล้วว่าต้องปฏิบัติกับลูกยังไง
ได้รู้ถึงความสำคัญของการอ่าน การอ่านก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราได้เรียนรู้ได้เร็ว แล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาการของเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ก็เหมือนกันค่ะทำให้พัฒนาการดี
ตอนแรกๆเราอาจจะไม่รู้ในการอ่านหนังสือหรืออ่านนิทานให้ลูกๆพอมาอบรมนี้เราก็สามารถไปใช้ความรู้ ที่เราอบรมในวันนี้ไปอ่านหนังสือให้ลูกๆฟังได้ครับ
รู้สึกว่าวันนี้ดีใจมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมเพราะว่าจะทำให้เป็นแรงบันดาลใจในการเลี้ยงลูกปกติก็คือเลี้ยงแบบไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสือเวลาลูกจะมาอ่านหนังสืออะไรแบบนี้ก็คือแบบ เหนื่อยมาวันนี้ก็ขอสัญญาว่าจะกลับไปทำให้ดีเพราะว่ารู้สึกรักลูกมากขึ้นค่ะ
ได้ความรู้คือได้วิธีการอ่านและก็วิธีการเลือกนิทานให้กับลูกๆได้วิธีการอยู่กับลูกวิธีการอ่านนิทานให้กับลูกๆและก็ได้ความรู้มากมายที่เกี่ยวกับหนังสือที่เรายังไม่รู้
ประโยชน์ที่เราจะนำไปใช้ต่อไปก็คือก็ปรับเปลี่ยนกับตัวเอง เพื่อ ให้ลูกของเรานี่เป็นเด็กคนหนึ่งที่มีคุณภาพ แล้วก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็ไม่เป็นพิษภัยต่อสังคม
ขอให้ผู้ปกครองหรือพ่อแม่มา ร่วมโครงการนี้เพื่อจะได้นำความรู้ไปปฏิบัติในการอ่านนิทานให้ลูกฟัง เพื่อให้พ่อหรือแม่จะได้รักในการอ่านด้วยครับ
โครงการนี้ดีค่ะ และก็ขอให้จัดแบบนี้ทุกๆปีค่ะ